คุยกับครูต้องคิดว่า ในเรียนปลาลุย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จับได้
เก็บเก็บเก็บ
ใช่ไหมครับ
มามา
การเรียนนวดฟังครั้งแรกน่าร้อยน่าปนวดได้แต่พอนวดไปนวดก็จะหายไปร่วน เหมือนกันกับทำอะไรก็ตามต้องมีความอดทนมีความตั้งใจ แล้วก็มีให้ถึงตรงนั้นให้ได้ตอนนี้กำลังประสานอยู่กับหลายที ครับ คุณครูต้องคิดลองเล่าให้ฟังที่ลูกศิษย์มันคือมั่งตั้งแต่เดิมต้นมา
โอ้ยถูก
ใช้ได้แบบ
อาจจะได้
ใช้ได้
ลูกศิษย์ดื้อไม้ก็ยัดไม้ปัดถือ
ทุกคน การ ตั้งใจกันอยู่ เกือบทุกคนนะครับ
ครับ
แสดงว่าเกือบ
ต้องควรให้ไปประกาศทุกคนเลยยังเดี๋ยวนี้ใครมั่งสิตก
น่าจะไม่ตกกับ เวลาเรียนเลยก็โป้ย
ครับไม่มีใครตกนะครับครับ
ค่ะ
ในตัวนี้เป็นครูหรือเป็นลูกศิษย์
คนที่ไม่มาได้นะ
พอมาตรงนี้แล้วนะทุกคนมีใบประกาศทุกมาเรียนเรียนจบวันนี้แหละค่ะนะอ่ามีใบประกาศซึ่งต่อไปนั้นวันนี้ในท่านาว่าอยู่เขตพื้นที่จังหวัดสงขลานะเพราะว่าเราเก็บเคสไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วก็เมื่อได้ครบห้าปีนั้นเขาจะขึ้นสสจให้ขึ้นใบทะเบียนหมอพื้นบ้านค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเคโอเค
คือใบหมอพื้นบ้านใบเดียวสามารถเวทเภสัชนวดประดุงกัน ครบอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ ก็ติดไปค่ะก็ติดไปเราต้องเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ต้องทำ
เก็บเก็บเคสไว้ค่ะ
เ
เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลแล้วก็
เก็บเคส
บ้านเลขที่เบอร์โทรแล้วก็อาการหนึ่งสองสามสี่เขาเป็นอย่างไรเราเก็บเคสใส่สมุดไปเลยค่ะ
ซึ่ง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 แต่ว่าคนเดียวดวนเดือนนี้เนี่ยซึ่งเดือนหน้าหนวดเราเนี่ย
เรา
เขาไม่ผือเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองไปเลยครับ
คือเรา
ไม่
ลงวันที่ค่ะลงวันที่ไปว่าเออเดือนมกราเดือนกุมภาวันที่เท่านั้นเท่านั้น
แต่เดี๋ยวเขาแต่ก็ได้ก็มาหลักได้ทำมัน
ก็ต่อเนื่อง
ไม่เราคิดว่าคนเดียวเก็บคนเดียวได้แล้วก็คือได้เหลือคน
คือการที่เรานวดคนที่หนึ่งใช่ไหมวันนี้แล้ววันที่หลังก็ไปเขียนวันที่ไว้
ว่านี่ครั้งที่สองครั้งที่สาม
วันที่ลงวันที่ไว้
เราวันทีต้องไปคือเข้ามา
ซึ่งถ้าว่าอยู่จังหวัดพัทลุงนั้นต่อไปสีส้มขีดก็เป็นเครือข่ายอยู่ตรงนี้แล้วสีส้มขีดก็เอาข้าวหม้อพื้นบ้านจังหวัดพัทลุงได้เลยค่ะมีเมื่อวันนี้มันกำลังรวบรวมเครือข่ายอยู่
ก็รู้ความรู้สึกตรงนี้ที่ได้มาเรียนนวดก็ อาจารย์ทั้งสอง ก็ ให้ความรู้ใต้ทอดดี มีสิ่งไรที่แนะนำก็แนะนำมาแม่นโมฟันนะคะ ยาสมุนไพรมีความรวยเลยก็บอกลูกศิษย์มาตลอด หมอสมคิดก็ม่วนกันมีหาอะไรที่ว่า ก็ ตอนนั้นแต่ว่าบอกต้นมาเรียนนี่รู้สึกว่า อาจารย์สมคิด
ได้จดได้เขียนมาไหม
อีกอย่างนึงก็ เป็นโรคตาเรื่อยๆตรงนี้มัน